คุณหมอคะ เราเริ่มตรวจตาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
กลุ่มเด็กแรกเกิดโดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนดค่ะจำเป็นต้องตรวจตากับจักษุแพทย์โดยเฉพาะเพื่อตรวจดูโรคตาที่เป็นมาแต่กำเนิด หรือมีโรคจอประสาทตาผิดปกติในทารกเกิดก่อนกำหนดค่ะ
อายุแรกเกิด 3-5 ปีล่ะคะ
กลุ่ม 3-5 ปีควรได้รับการตรวจค่าสายตาและดูภาวะตาเขค่ะ หากพบจะได้รีบรักษาจะช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะตาขี้เกียจในอนาคตได้ค่ะ
ถ้าเป็น 6-20 ปี
6-20 ปีเป็นวัยที่เรียนหนังสือค่ะ ควรได้รับการตรวจเช็คค่าสายตาค่ะ ช่วงนี้มักมีภาวะค่าสายตาผิดปกติ เช่น สายตาสั้น สายตาเอียง หรือสายตายาวได้ในบางคนค่ะ
แล้วช่วงวัยทำงาน
ในช่วงอายุ 20-39 ปี มักจะไม่ค่อยมีปัญหาด้านสายตามากนักค่ะ
แล้วถ้าเป็นช่วงอายุ 40-64 ปีล่ะคะ
ในช่วงอายุ 40-64 ปี เริ่มมีปัญหาเรื่องการมองเห็นเพิ่มมากขึ้นค่ะ แนะนำให้ตรวจตากับจักษุแพทย์ทุก 1-2 ปีค่ะ หรือถี่กว่านี้ในกลุ่มที่มีความเสี่ยง หรือมีโรคประจำตัวบางอย่างที่มีผลกับตาค่ะ เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ
แล้วเป็นช่วงอายุ 65 ปีขึ้นไปล่ะคะคุณหมอ
กลุ่มอายุ 65 ปีขึ้นไปมักมีโรคตาที่เสื่อมตามวัยค่ะ แนะนำให้ตรวจตากับจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละครั้งค่ะ